หลอย
โอ้โห
หัวแตก คุณจูนคุณเจมส์ได้หลุดออกจากเกมไปเรียบร้อยแล้วฮะ
มันได้ หลุดไปเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เหลือเราแค่2คนเท่านั้น
ลุย
go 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 go
ทำไงดีวะ
คุณชายติดลมใครวะ
จีจี ผมเองแหละ
คุณชายติดลม
หัวกะโหลก หัวกะโหลกก็มีผมกับเจมส์สองคน
ชายติดลมว่าไง โอ้ย ผมยิงโคตรแม่นอะ
คุณชื่ออะไรคุณจูน
ฮะ
ฮัลโหล
ใครโดนเขาเอ้ย
มีใครเห็นกูหลุดไหม
ไอเจมส์
คือโดนมีดหมอแน่เลยเนี่ย
เห็นจ่าๆเลย
ใครตายอ่ะ
อุ้ยตาย
โอ้ยโดนลูกตาย
อุ้ยตายโหดจุงเบย
คุณเจมส์ครับเมื่อไหร่
อะไรครับผมกำลังเข้า
อุ้ย
นี่ต้องใช้ปืนโหด
คุณจูนอยู่ไหนครับคุณจูน
กูได้นอนลงเอาหน้าแนบดินไปแล้ว
คุณจูนใช่ EXS
เอ็กซิสไง
นั่นเปล่า
คุณเปอร์เซ็นต์
อ๋อ Exit จูน
เอ้ยจะพูดทำไม
อ๋อไม่อยากโชว์ไม่อยากพูดใช่ไหมว่าตัวนี้กากอะไรอย่างเงี้ย
กูกาก
เมื่อกี้ถือว่าเราเซ็นเซอร์ไปนะฮะ
บูบูไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอก
เซ็นเซอร์คำพูดไป
เกลียด ลงมาทางนั้นแหละ
ไปทางไหนดีครับอันนี้กลยุทธ์แบบผิดๆพลาด
ไม่ มันไม่มีกลยุทธ์อะไรทั้งนั้น
พลาดผิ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 ดพลาด
ไปแบบมั่วเดาสุ่ม อุ้ยเอา
อะไรนะ
คุณเจมหายไปผม
เมื่อกี้เหมือนได้ยินใครโดนยิงก็ไม่รู้
อ๋อผมยิงฝั่งนู้นผมยิงฝั่งนู้น
เซิร์ฟเต็มอ่ะเซิร์ฟเจ็ดเต็มมาทำไงดีวะไอ้สัตว์
ก็รีไงรีอย่างที่มึงบอกกูอะ
อ๋อเซตเจ็ดเต็มเหรอ เก็บไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเขาโหดจริงๆ
เป็นไงอ้าว หัวแตก
อ้าวคุณจูนโดนสอยไปเรียบร้อยแล้ว
ใครหัวแตกครับไหนบอกผมมาหน่อยสิ
ไม่อยากจะบอกว่ากูกาก เมื่อกี้เข่าแตก
ผมกำลังไปช่วยทีมนะฮะ
เข่าแตก เอาแล้วคุณชายติดลมยังไง ไอ้คุณชายติดลมเอาวิ่งค้างคา
ไอของมันวะเนี่ย
ช่วยทีม
โอ้ยเอา คุณชายติดลมครับอ๋อจิตสัมผัส
ออกมากเลยครับ
โอ้ยเซิร์ฟเจ็ดทำไมมันเต็มอยู่เซิร์ฟเดียววะเนี่ย
ก็
เซิร์ฟอื่นโล่งหมดเหี้ยจิม
เขาคนเล่นเยอะ
เฮ้ย
โอ้ย
คุณจูนทำไงดีครับจูนตานี้ไปไหนดีฮะ
บ้าไปแล้ว
เราจะวิ่งเดาสุ่มไปเหมือนเดิม
เหมือน เดี๋ยวก็ไปหลับเหมือนเดิมนะฮะ
เจอแล้วหนึ่งอุ้ยสองเออุ้ยหัวแตกเรียบร้อย เหลืออุ้ยเรียบร้อยซ้ายมือมีหนึ่งตัวนะ
ผมไม่รู้อ่ะผมบุกแล้ว Headshot
ไอ้คุณชายติดลมอยู่ไหนวะ นี่ไง
ผมเลยฆ่าไปแล้วหนึ่ง
ยังอยู่นี่อยู่เลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ไอ้ติดลมอ้าวเหลือคนเดียวแล้วครับ
ฮัลโหล พูดไปเล่นไปนะฮะ
เหลือคนเดียวแล้วครับฝั่งเขาเหลือถึงสองนะ เก็บหนึ่งครับโหดจริงๆคนคนนี้ยังไง
เขากินนิ่มเลยครับคนนี้
ยิงซ้ายยิงขวา ไงต่อครับยังหาอยู่นะ
อ๋อคนนี้เขากินนิ่มๆเลยนะฮะ
คนหนึ่งอยู่ไหน หาไม่เจอหรือเจอไม่มีกันแน่
เห็นแล้วฮะ แล้วทำการ
อ้าวไอ้สอง
ไอ้สาม
ปล่อย
เอ้ย
พี่เดินสะดวกเถอะ
ไอ้สอง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กัน
เอ้ยนั่นฮอนนั่นฮอนนั่นฮอนใจเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
วะ
<laughs> ผมเริ่มงง
เห็นยังเห็นยัง ยิงดิโอ้ย
เริ่มงงทีละ
ยิงมัน
อ๋
โอ้อะไรวะ
อ๋อ อ๋อ
จังหวะนี้ใครจะหาโปรผมว่าไม่ใช่นะฝีมือตัวเองอ้าวเจมอยู่คุณเจมอยู่ฝั่งนู้นได้ไงฮะ
อ๋อพอดีว่าผมเข้ากดเข้ามาเลยลืมดูฝั่ง
ตาหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไรตานี้ให้อภัยกันได้ครับ
จ้ะ
กูจะฆ่าไอ้เจมส์ได้ไหมนี่
โอ้ยคุณเจมปืนดีกว่าผมเนี่ย
ไอ้เจมส์
เอา
เจมไป
โดนหลุย <laughs> โดนหลุย
เมื่อกี้ยิงไปลดเลือดเหลือ
อุ้ยอุ้ยหลัง
เหลือ8 ครับไม่ต้องสงสัย
เข้า
สมควรตายฮะ
โอ้
อุ้ย
อ้าว
เหลือใครเนี่ย
หัวแตกเลยครับ
ไอคนที่ชื่อ เจเจ
ตายหรืออุ้ยเพิ่มเลือดด้วยฮะฝั่งโน้น ตายหรือเปล่าตายหรือ
ดู
ว่า
เปล่าอุ้ยง่า
จับวางดูจับวาง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เขายิง
จับวาง
ยิงดิโอ้โหทำอะไรวะ
แม่น มีตัวนึงอ้อมมาหลังมีตัวนึงอ้อมมาหลัง
วางระวัง
ยิงนี่ยิงโอ้โหถือเอา
ล่างเอา จับวาง
บนข้างบนมี
จับวาง
ไอ้ฟาด
ลูกซองด้วย
จับวาง
ไอ้กากเอ้ยยิงไป
ไหวไหมไหวไหม
จับวางดูจับวาง
ไหวไหม
ระเบิด
ลูกระเบิดลอยมา
เลือดเหลือ5ครับยังไงต่อครับมาดักแล้ว
น้อยหน้ามาเร็วอุ้ย
ด้านนะดูก่อนฝั่งใครมันเจ๋ง
เขาโหดจริงๆเลยนะฮะ
สุดจะเพลินดูกูดิ04
โปใช่ไหมเอ้ยมันด่ามึงอะโปใช่ไหมเอ้ยด่าใครวะฝั่งเราอะ
เราไม่เห็นข้อความเลย
ไม่ใช่ผมนะอ้าวคุณจูนบันทึกผมไว้อยู่นะ
คืออะไรวะ
เลยเจไม่วอไม่ว่างเล่นกับผัวไปดิเฮ้ยไม่ใช่ขอโทษนะฮะพูดจาหยาบคายไปนิดนึง
เฮ้ยอะไรวะน่ะปืนอะไรอะปลาใน ไอ้สอง <laughs> เหลือ4
เจมบอกพี่เขาเลยนะฮะพูดจาอย่างนี้
ขอเอาไปใช้แล้วกันปืนเนี่ยแรงดี
ไอ้เจมระเบิดไปแล้ว
เลือดเหลือ5
เอ
คุณเจม
อ
ดับ
อย่างไรเงื่อนงำนะฮะ
ไหนคุณชายติดลมยัง เฮ้ยลูกโม่
เอ้า
โอ้โหยืน
ลูกโบเลยนะ
ผมโดนเขายิงนะระวังขวามือ
เจมครับคุณเจมครับพิมพ์บอกแคสเราหน่อยว่าไม่ว่างครับแคสเกมอยู่
โอเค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 
เฮ้ยไม่ต้องบอกว่าแคท เดี๋ยวมันหาเรื่องกู ไม่เอา
เฮ้ยไม่เป็นไรแคนนี้ผมคุยได้
หรอ แล้วใครเนี่ยคุณชายติดลมเลือด32จะยิงเขาโดนเหรอเว้ยเหลือ14ละ
เดี๋ยวดูนะฮะเขาได้ลอยล่องลอยแล้วลิ้วไปนะฮะ
ของบอกตามตรงนะใครจะลอยกันแน่
อ้าวอยู่ฮะ
ไอ้คุณชายติดลมยังมุ่งไอ้คุณชายติดลมยังมุ่งมั่นแต่ว่าคุณน้ำหกนี่
อ้าวปืนลั่น
ไอ้คุณน้ำหกนี่หมกอยู่ในรู แล้วเหมือน ทาน คืออะไรวะ มัน
อะไรเนี่ยมึงทำอะไร
ฐานออส
มันอยู่ไหนครับมันอยู่ไหนฮะ
ฐาน กูตกภาษาไทย ต้องเข้าใจอะนะ ตกจริงไม่ได้อิงนิยาย
คุณพูดเป็นเล่นนะ
ยิงมัน
เอายิงดิ
อ๋อ
ลอยละลิ้ว
โอ้
เหลือ14นะฮะโอ้โหดูกันไป
จะง้ออะไรนักหนาวะ แปมแปมแปม
<laughs> รู้สึกว่าตามเมื่อกี้คุณเจมส์จะใช้สไนนะแล้วพ่ายแพ้อย่างราบคาบ
แล้วก็มันก็ยิง
โอ้โหเจ้าสไนไปสู้
มันยิงกูนัดหนึ่งอ่ะ อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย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 
ผมนึกว่าผีแล้วโผล่มาเมื่อกี้
โหมาแบบให้ซุ้มให้เสียง
คุณจูนทำไงคุณจูนทำไง
ไกลอยู่ชิดอยู่
ทำไง ยังถือปืนอยู่อะอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย
ตายนะฮะ
ไอ้เอาไอ้คุณชายติดลมตายตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็หัวแตกตายแล้ว
นะบนบอกมันที่บนบนก็มี บอกเพื่อน บน มันพูดอยู่ไหนบนก็มีเร็ว หลุดอีกแก จากทอล์กและ หลุดจากทอล์กอ้าวกรรม ทีนี้มันหลุดไป
ตาหน้าเล่น เจมส์ครับ
ครับ
จูนฮะตาหน้าเล่นวางระเบิด3-3นะครับ
ครับครับครับไม่ทราบว่าเมื่อกี้คุณชายติดลมเดินมาเอาหัวมาโหม่งผมทำไมครับ
อ๋อปวดหัวรู้สึกอยากให้นวดให้ฮะ
ให้ลูกตะกั่วนวดหัว
อ๋อ
อ่ะก็เดี๋ยวงัดออกมางัดออกมา
ขโมยไอ้สัตว์ยิงไปเออเก่งมากไอ้หนู
โอ้ โอ้
อย่างตานี่ต้องปรบมือให้ทางตำรวจเลยนะ
สก่อนดูสก่อนใครจะชนะ
ไอ้คุณเจมส์ฮะตานี่ขอ4-4แล้วตาสุดท้ายวัดกันได้ไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เคยอ่อนให้ใครทั้งนั้น
ไม่เคยปาระเบิดมาก่อนขอปาหน่อยดิ
โอ้โหฝั่งนี้ทำไมมันยัดระเบิดทางเดียวกันหมดเลยวะ
มาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลับไปแล้วนะฮะ
เอ้า หลับไปแล้วนะฮะ
ปืนแม่งลั่นอย่างไวอ่ะ ขี้โกงว่ะ
มันคิดคู่ ช่วยไม่ได้ผมก็ต้องไล่เก็บเรียงตัว
จน
ตึงตึง ตึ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 ยิงมันยิงมันยิงเข้าไปยิงเข้าไปยัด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 
โอ้ย เอวหัก เอวหัก
ยัดเข้าไปเลยครับลูกตะกั่วยัดเข้าไปให้หมด
ไอเห็นไหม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 ไอหย่อนระเบิด
เฮ้ยระวังหลังระวังหลัง ยิงมันยิงมันยิงมัน
ไอติดลูกไอยิงมันยิงมัน มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น
อย่าออกมาอย่าออกมาทางนั้นเออวิ่งเข้าห้องไหมไอ้ควายเอ้ย
เอาไอ
ยิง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 
โอ้ย
ยิงเข้าไปอีกเอออย่างนั้นแหละ
อุ้ยอุ้ย
เหลือ 17เหลือเฮ้ยแม่งเหลือ17ไอ้สัส
P90
บ้าเจ้าเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณพระช่วย
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหรอครับ
เดี๋ยว
มาคุณเจไปสร้าง
เฮ้ย
ต่อแมตช์2ฮะ
ห้องเลยฮะ
ไอสีไฟ
แต่ว่าโหมดนี้เป็นวางระเบิด ซึ่ง
ฮะ
ยิงตั้งนานไม่โดนไอ้เหี้ย
โหเปลืองกระสุนไหมนี้
อะไรวะ <coughs> เจ็บคอ
หนูลองกระสุนไปหน่อยครับ
เทพทูจังเวย
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
อ้าว เจมทำอะไรอ่ะ
ทำไมวะยิงใส่หัวไม่ตายอ่ะ
ไม่รู้
ไม่โดน
ผม มอง
ตรงถังขยะเปล่าวะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะยิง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 
โอ้ยคุณชายติดลมยังไงล่ะ
ไอ้
เปียง
ยิงนี่อะไรครับ
มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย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 
ไก่ตายแล้วไก่ตายแล้ว บ้าเจ้า
ขอโทษด้วยเกมนี้ปืนมันสายหนึ่ง
อะไร เหลือ 12 เหลือ12 อ่ะ
MP5 ผม ตาย MP5 ผมตายนะฮะขอโทษด้วย
คือว่าเกิดอะไรขึ้น MP7
ไม่ต้องสืบ
ตานี้เอาจริงแล้ว
เอาจริงทางนี้ทางกลางกลางกลางเหมือนเดิมกลางเหมือนเดิม
เรา กลัว
กลางเหมือนเดิมใช่ไหม
ไปด้วยดิ
จูนเล่นลูกโม่ไหมเล่นลูกโม่เอาไป ไปลุยเจม
<laughs>
ได้เจมจะเปิดศึกลูกระเบิดใช่ไหม
ใช่จัดตามนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยจูนไอ้หลังเจม
โดนหลังสับปืนเลย ลูกโอ้ย
มันก็พูดไปเล่นเอ้ยอ๋อยังดีฮะที่มันไม่ลบสกอร์ตาย
อ๋อเอา
โอ้
เอา
เอา
นี่ไงผลของการฆ่าทีมเดียวกันนะฮะ หนูๆทั้งหลายอย่างโง่เล่นเลียนแบบนะ
เฮ้ยขอ
<laughs> เอา A A A
พก ขอ
Y A Y A
ใบเอได้เอาพกไปเล่นนะ
ไม่เอาเสียเวลาไปเถอะไม่ได้ใช้หรอก
Y A เร็ว Y A Y A Y A
อะไรหรอ A A A
Y A Y A Y A
เดี๋ยวก็เปี้ยงหลับอุ้ย
เฮ้ยมันออกมา ไอเกมมึงวิ่งผ่านเหรอ <laughs> มึงวิ่งผ่านมันเหรอ
เฮ้ยมันยังไม่มา
ไอ้เจมวิ่งไปแล้วมันเพิ่งวิ่งมา
มันอยู่หลังมึง
มันไม่ได้อยู่หลัง
มันคือเข้าใจว่าคือมึงวิ่งผ่านมันเว้ยแล้วมันก็ออกมายิงกูเฉยเลย
เจมวาง ไอ้เจมข้างนอก
เจม โอ้โหเอวขาด
เจมวาง
อะไร
เจมครับคุณเจมวางเลยฮะ
หน้าสะบัด
กำลัง
อีหนูสู้ตายเขาบอกเอ
แอบ
อุ้ยข้างนอกครับข้างนอกไกลตายแล้วข้างนอกไกลตายแล้วบู๊เลย
โอ้
เยี่ยมครับเยี่ยมจริง
หลับครับหน้าจูบดิน
น่าจุบดินเลยฮะ
หน้าจูบดิน
นี่ครับผลของการไม่ยอมฟังคำสั่ง
ใครกันแน่ใครกันแน่
ไอ ไป YA ก็บอก YA YA
อุ้ยอุ้ยเอ้ย
พวกมึงไงช้ากันจูนอะ
เออจูนสับปืนนะ
กูกลัวแล้วกู <laughs> อยู่ข้างหลังเลย อย่
ไปข้างนอก
ายิงพร่ำเพรื่อดิ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมองไม่เห็น
เฮ้ยโอ้ย มันเข้ามาห้องนั้นอะห้องนั้นห้องนั้นออกไปยิงไอ้จูนไอ้ยิง
เห็นแล้ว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 
ไอ้ยิงไอ้ยิงไอ้ยิงไอ้จูนจูนสาดเลยเลยจูน
อยู่ ลูกหมด ลูกหมดลูกหมดอ๋อมันตายแล้ว
จูน ตายแล้วก็โยนระเบิดเข้าไปอยู่ยังไง
ไปไปวิ่งเอวิ่งเข้าเอวิ่งเข้าเอครับ
เจอแล้วเจอแล้วโอ้ย headshot ครับหน้าตาดี
อะไรอะไรอะไรทำอะไรอะ
หน้าตาดีไง
ไม่เบาเลยจริงๆฮะ
เหลืออีหนูสู้ตายอีหนูสู้ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววะ
ไอ้จูน
จูนดูทางประตูนู้นดูประตูนู้นดูประตูนู้น
เป้าเป้า
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่ เจมดูตรงนู้นนะ
ไม่มีไม่มี เจมอะไรล่ะไอ้
เออ ไอ้เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมาเฮ้ยมามันมาทายจูน
มันมาแล้วว้า มันมาทางกูแล้วเจ้าประตู
เดี๋ยวให้มันมา
ลุ้นมาก ลุ้นมาก เจมมันสาดใหญ่เลยอะ
เจ
ไอ้ไอ้
เจมอะไรล่ะ
ไอ้
ไอ้เมื่อผมมาเล่นทำไมโอ้ยเยเท่โอ้ โห
เอวหักเลย เอวหักเลย
โคตรโหดอะ บอกเลยโคตรโหด
เนาะไปไหนย้ายจุดมานี่
เอา Y B Y B Y B B เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง B B B
กาโวกาโวกาโวเอลบินเลยฮะ
ถึงกับเอวขาด
เอลหักครับเอลหัก
คิว40 ตัว
คุณนี่วิ่ง
ภารกิจ
พวกผมนี่วิ่งช้านะเนี่ย
ยังไม่มีฉายาไง
ไอ้ยังระเบิด
ไป
ขึ้นไปตายผมฮาเลยนะ
สนับสนุน
ไม่มีถึงวางแป๊บ
วางเลยวางเลยวางเลยเดี๋ยวรอ
ครับ เฮ้ยเพื่อความเยี่ยมยน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ป้าบอกสัญญาณทำไม
เฮ้ยเพื่อความแยบยล
เพื่อความยากจน
เอ้ยมันอยู่นู่นกันมันอยู่ไอ้นั่น
โง่ เจมเฮ้ยมันมาแล้ว
แตกไปแล้วหนึ่งครับ
งอ solo queue เลือดเหลือสอง
เยี่ยมยอดครับ
มันมาแล้วมันมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้ จอดระเบิดลงไป
เฮ้ยไม่เหลือให้กูคิวบ้างเลยอ่ะพวกมึงเนี่ย
เอาเราตาลายเหรอ
ไม่น่าใช่ทางนี้
เอา เอา
อ้าวคนละตัว
เฮ้ย
คุณเจงก็พูดไปเล่นไป
เหนื่อยใจจริงไปไหนไปไหน
เอไว้เอไว้อยู่ใกล้เอไว้
เอาไงฮะบุกไหน
หันหลังไอ้หันหลังมาเร็ว
ไปแล้วกำลังวิ่งตามคุณจูทันไหมฮะ
เฮ้ยรอกูด้วยวิ่งตามไม่ทัน
เอาไงเอาไงเข้าประตูไหนเข้าเอเลย
เข้าเอเลยครับเข้าเอเลยเข้าเอเลยเดี๋ยวผมอ้อมเข้าเอไปเลย
ได้เข้าเอเลยเข้าประตูหน้าใช่ไหม
ไอ้อย่ายิงถัง อย่าทะลึ่งยิงถังนะ
อ้าว แย่งคิวกันซะแล้ว
เฮ้ยจะตกใจ
ยิงกันเองทำไมล่ะ
เฮ้ยเพื่อความยากยน
เอ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยพวกความยนต์ เอาไงดีเอ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวผมดูทางออกเอง
ดูทางนี้ให้ทำประตูหลังให้
เข้าไป
มา มันมาแล้วบอกนะไหนจะยัดระเบิด
ไม่รู้ผมโดนแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้วสโมก
ทางไหนทางไหน
ผู้ตาย อยู่ประตูนอกอยู่ประตูนอกฮะ
เห็นแล้วรู้แล้วทราบแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจมอ้อมเจมอ้อมเจมอ้อมเลยมี
มัน snipe
snipe หนึ่ง snipe หนึ่งฮะ ขวาหันขวาเลยฮะหันขวาเลย
snipe เหรอ snipe หรืออะไร snipe เหรอ
อันแหละเยี่ยมยอด
เฮ้ยระวังหลัง ระวังหลัง
ข้างบนข้างบนข้างบนกูอยู่กูอยู่วิ่ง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 
ข้างบน
ทันทันทันยิงเลยยิงเลย
เออ
อ๋อ
บ้า
ว้า
บ้าระเบิดไม่ระเบิดด้วยโอ้โห โหดอย่างนี้มีอีกไหม
ยอด
น่า
ตูม <laughs> อยู่ใกล้ไหนอยู่ใกล้ไหน
เฮ้ยเปลี่ยน
อยู่ใกล้เอผมอ้อม
เอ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 
ไปบีบ้างดิ
ให้ผมอ้อมให้
อ้อมครับอ้อมอ้อมไออ้อมเลยครับไอโจรก็แล้วแต่ทางไหนก็ได้
ตาม
ไม่ค่อยสำคัญในแผนเท่าไหร่
เอา จำไว้
เหรอพูดเล่นเจมส์พูดเล่นนะ
ฆ่าตัวตายก็ได้
เขาพูดเล่นเขาพูดเล่นไม่มีไม่มีไม่มีเข้ามา
วางเลยวางเลยวางเลยฮะไม่มีใครอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ A หรือ B ไม่รู้นะ
เฝ้าประตูหลัง
ไอโจรดูประตูไว้กูเดาว่าไม่ต้องมาทางนู้นอ่ะ
ดูอยู่
ไอก็อยู่ข้างบนนะแต่กูอยู่ข้างล่าง
มาแล้วหรือเปล่าวะ สุ่มมั่ว
อะไร
ทำอะไรอ่ะเขายืนเลงกูเว้ยเขายืนเลง
ตายหนึ่งฮะ
เอา
อะไรอ่ะมันง่ายขนาดนี้เลย
อะไรเนี่ยมันไก่หรือไก่เนี่ย ยิ่งกับไก่ด้วยเหรอโอ้โหนี่
โอเคครับ
ได้มากเลย
เพิ่มให้อีกสองเลย
วันนี้ก็เกรียนพอแล้วนะขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับเอาไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบายบอกลาดิ
ผมนี่สองครับผมนี่ให้อีกสองครับ ปิดแล้วถ่ายใหม่ป่ะ
บอกลา บอกลา
บ๊ายบายฮะเจอกัน see you again นะฮะ
บ๊ายบายครับ
See you again ครับ